สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 19:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ นายวงศ์สกุลกิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองจำนวน 218 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้ร้อยโทชายาเปรมประเสริฐรองอัยการสูงสุดนายวุฒิรัตน์มีพดุงอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการและนายธีรวัฒน์พุทธบุรณวัฒน์เลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
ซึ่งทุกคนก็ได้รับการ ฝึก ศึกษา และได้ เรียนรู้เห็น ในสิ่งต่างๆมาพอสมควร อย่างน้อยก็ทราบว่าอะไรมันถูก อะไรมันไม่ถูกอะไรจะเป็นสิ่งที่ ดี เป็นสุขกับประชาชน กฎหมาย หรือขั้นตอนทางกฎหมาย ก็มีเป็น กฎเป็นรปจ.อยู่แล้ว แต่การใช้กฎหมาย ให้ถูกต้องกับ สถานการณ์ ที่ทำโดย วิจารณญาณโดยมีวิจารณญาณและมีเหตุผล กฎหมายก็จะดีแล้วผู้ได้รับ ผลจากกฎหมาย ก็จะได้รับความยุติธรรมการเรียนรู้ ไม่มีที่สิ้นสุด ถึงแม้ ไม่ว่าจะหนุ่มๆสาวๆหรือแก่ๆทำงานมาหลายสิบปีแล้ว ขั้นตอนในการเรียนรู้ขั้นตอนในประสบการณ์ ก็มี เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ข้อสำคัญ เมื่อมีประสบการณ์หรือเมื่อเห็นอะไรสำคัญที่ว่าท่านจะต้องมีวิจารณญาณว่าอะไรมันถูกอะไรมันไม่ถูก อะไรมันจะ เป็นสิริมงคลหรือเป็นผลทางบวกต่อส่วนรวมหรือไม่ การมีกฎหมายอยู่ในมือการเป็นผู้ใช้กฎหมายหรือเป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมนั้น ก็ต้องมีความเข้มแข็งและมีเหตุผลอยู่ แต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านทั้งหลายได้รับการศึกษาและมีความตั้งใจ มีทัศนคติที่ดีอยู่แล้วก็คง น่าจะพิจารณาได้ว่าอะไรจะดีสำหรับประเทศอะไรจะดีสำหรับส่วนรวม อะไรมันถูกอะไรมันไม่ถูก ซึ่งถ้าเผื่อยึดตามคำ ปฏิญาณซึ่งก็เป็นทฤษฎีว่าน่าจะทำอย่างนั้น แต่ถ้าเผื่อยึด ด้วยความอ่อนตัวด้วยทัศนคติที่ดี ท่านก็จะมีความสุขและจะทำให้ส่วนรวมมีความสุข
นางบุษบามาศแลงปลัดกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสพ้นจากหน้าที่เนื่องจากเกษียณอายุราชการและนายธานีทองภักดีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you.